ครับสวัสดีครับนักเรียนทุกคนนะครับในชั่วโมงนี้นะครับอยู่ในรายวิชาประวัติศาสตร์นะครับชั้นประถมศึกษาปีที่4นะครับผม ก็เป็น เรื่อง หน่วยการเรียนรู้ที่3นะครับการตั้งถิ่นฐานในดินแดนไทยนะครับผม เดี๋ยวเราไปรับชมกันเลยนะครับผม ก่อนอื่นเลยนะครับในหน่วยการเรียนรู้ที่3นะครับ เราจะ แบ่งออกเป็น2เรื่องที่เราจะต้องศึกษากันนะครับในเรื่องของการตั้งถิ่นฐานในดินแดนไทยซึ่งก่อนหน้านี้นักเรียนเรียนเรื่องยุคสมัยไปแล้วนะครับ ก็จะแบ่งเป็นสมัยก่อนประวัติศาสตร์เนาะแล้วก็สมัยประวัติศาสตร์นะครับแต่ในเรื่องนี้นะครับเราจะเรียนเรื่องการตั้งถิ่นฐานในดินแดนไทยซึ่งจะถูกแบ่งออกเป็น2ยุค สองเรื่องก็คือ ยุคสมัยก่อนประวัติศาสตร์แล้วก็สมัยประวัติศาสตร์นะครับแบ่งออกเป็น2ช่วงเนาะนะครับผม มาดูกันครับ ดินแดนไทยครับที่เราอาศัยอยู่ทุกวันนี้ครับมีผู้คนเข้ามาตั้งถิ่นฐานเนี่ยตั้งแต่โอ้โหเนาะตั้งแต่อดีตนะนานแล้วแหละ จากหลักฐานแล้วก็ร่องรอยต่างๆที่พบเนี่ยทำให้เราทราบว่ามีการตั้งถิ่นฐานของมนุษย์สมัยโบราณเนี่ยกระจายอยู่ทั่วทุกภาคของประเทศไทย ซึ่งในการศึกษาประวัติศาสตร์เนี่ยเขาก็ศึกษาจากหลักฐานใช่ไหมครับ ซึ่งเรื่องหลักฐานทางประวัติศาสตร์นักเรียนก็เรียนแล้วเนาะก็มีหลักฐานชั้นต้นชั้นรองใช่ไหมครับมีหลักฐานที่เป็นลายลักษณ์อักษรไม่เป็นลายลักษณ์อักษรเนาะแต่สมัยก่อนประวัติศาสตร์เนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นหลักฐานนะครับที่ไม่เป็นลายลักษณ์อักษรนะครับอาจจะเป็นพวกข้าวของเครื่องใช้ต่างๆนะครับซึ่งการตั้งถิ่นฐานในดินแดนไทยเนี่ยจะแบ่งออกเป็น2สมัยก็คือก่อนประวัติศาสตร์และก็สมัยประวัติศาสตร์นะครับผม มาดูในสมัยก่อนประวัติศาสตร์ก่อน ในสมัยก่อนประวัติศาสตร์นะครับก็คือหมายถึงช่วงเวลาที่มนุษย์ยังไม่มีการใช้ตัวหนังสือครับ บันทึกเรื่องราวเหตุการณ์ต่างๆยังไม่มีการคิดค้นตัวอักษรใช้นั่นเองนะครับจะถูกเรียกว่าในยุคก่อนประวัติศาสตร์นะครับผม ก็ในยุคนี้นะครับก็จะถูกแบ่งออกเป็นนะครับยุคหินและก็ยุคโลหะ นะครับมีออกเป็นแบ่งออกเป็นอยู่2ช่วงนะครับซึ่งยุคหินกับยุคโลหะนะ นักเรียนมาดูครับการแบ่งยุคสมัยในยุคก่อนประวัติศาสตร์ดูบ้าง ในยุคหินเนี่ย ก็แบ่งออกเป็น3ยุคหลักๆเลย3ช่วงนะครับนักเรียนดูตามตัวลูกศรนะ ก็จะแบ่งเป็นเก่าสุดเลยก็คือยุคหินเก่าครับ อยู่ที่ประมาณ 500,000 ถึง 10,000 ปี นะครับประมาณ 500,000 ถึง 10,000 ปีนะครับอันนี้เขาจะเรียกยุคหินนะเป็นยุคหินเก่าเลยนะครับเป็นยุคคลาสสิกเลยเก่าเก่าเลยนะแล้วก็ถัดมาก็เป็นยุคหินนะครับก็จะอยู่ในช่วงนะครับ 10,000 ปีถึง 6,000 ปีนะครับนี่เป็นยุคหินกลางนะครับแล้วก็มาในยุคหินใหม่ก็จะอยู่ที่ประมาณ 6,000 ถึง 4,000 ปีนะครับทำไมตัวอักษรมันน้อยลงลดลงลดลง นะนักเรียนสังเกตไหมในปีเนี้ยปีที่เขาใช้นับเนี่ยคือเป็นปีพศนะครับเป็นปีพศพุทธศักราชเนาะดังนั้นเขาก็ใช้วัดความเก่าของมันนะว่าในยุคหินเก่าเนี่ยมันห่างไปไกลมากนะครับนะมันจะมีเส้นแบ่งเนาะในสมัยนะครับที่ นะครับมีการใช้ตัวอักษรอะไรต่างๆเนี่ยมันจะมีการแบ่งยุคของเขาอยู่นะครับดังนั้นยิ่ง นะครับ ตัวเลขเยอะแปลว่าอายุยิ่งนานนะครับผมอันนี้คือยุคหินเนาะแบ่งเป็น3ช่วงนะครับแล้วก็จะเป็นยุคโลหะ ยุคโลหะก็จะแบ่งเป็นยุคสำริดนะครับอยู่ที่ประมาณช่วง 4,000 ถึง 2,500 ปีแล้วก็ยุคเหล็กอยู่ที่ประมาณ 2,000 ถึง 1,500 ปีนั่นเองนะครับก็ใกล้เข้ามานะครับใกล้เข้ามาเรื่อยๆเนาะอันนี้คือในยุคก่อนประวัติศาสตร์นะครับ การแบ่งยุคสมัยก่อนประวัติศาสตร์นะครับยุคหินเห็นไหมก็จะมีนะครับการแบ่งช่วงเวลานะครับออกไปว่านับ นะครับ อย่างไรยุคหินเก่านี่อยู่ที่ประมาณ 500,000 ปีเลยเนาะคือมันโอ้โห 500,000 ปีมาแล้วอะนะครับนะยุคหินกลางก็อยู่ที่ประมาณ 10,000 ปีเนาะยุคหินใหม่อยู่ที่ประมาณ 6,000 ปีค่อยๆย้อนลงมาย้อนลงมาเรื่อยๆนะครับ ยุคหินเก่ายุคหินกลางนะครับก็เป็นสมัยที่มนุษย์เนี่ยดำรงชีวิตอยู่ใกล้ชิดกับธรรมชาติมากๆนะก็มีกิจกรรมล่าสัตว์หาอาหารจากป่าอะไรตรงนี้นะครับแล้วก็ยังไม่รู้จักการสร้างที่อยู่อาศัยก็ยังอาศัยอยู่ในถ้ำ ในที่เพิงผาอะไรต่างๆเนาะ อย่างที่เราเห็นนะครับหลักฐานทางประวัติศาสตร์ที่บันทึกไว้เนาะตามถ้ำอะไรเดี๋ยวเราจะได้ศึกษาไปอีกนะครับ แล้วก็รู้จักการทำเครื่องมือเครื่องใช้จากหินนะครับทุกอย่างก็ยังทำจากหินอยู่นะครับผมอันนี้คือในยุคหินเก่าและหินกลางนะครับ ยุคหินใหม่ครับเริ่มรู้จักการเพาะปลูกแล้วก็เลี้ยงสัตว์ เริ่มแล้วเริ่มวิวัฒนาการเริ่มมาแล้วนะเริ่มรู้จักเพาะปลูกแล้วปลูกพืชไว้หาเองไว้กินเองและเลี้ยงสัตว์ด้วยนะครับแล้วก็มีการตั้งถิ่นฐานเป็นหลักเป็นแหล่งนะครับ ตัวอย่างเครื่องมือยุคหินนะครับนักเรียนดูนะตัวอย่างเครื่องมือยุคหินเนาะในนั้นนะเราอาจจะเห็นว่าเอ้ยในภาพมันก็คือหินธรรมดานะครับซึ่งในสมัยนั้นนะครับเครื่องมือเครื่องไม้นี่ก็ถือว่าทันสมัยที่สุดแล้วแหละนะครับผม ก็จะเป็นยุคหินเก่านะครับอันนี้คือพบที่อำเภอแม่ทะนะครับที่จังหวัดลำปางนะครับเขาสันนิษฐานว่ามันเป็นเครื่องมือนะครับกระเทาะ เครื่องมือเอาไว้แบบ เอาไว้สับเอาไว้ตีเอาไว้ทุบอะไรเงี้ยเป็นเครื่องมือกระเทาะในยุคหินเก่านะครับ ซึ่งจากหลักฐานแล้วเนี่ยอายุก็นะครับถ้ายุคหินเก่า ยุคหินเนี่ยก็จะอยู่โอ้หลายพันปีครับนะ ต่อมายุคโลหะครับ ยุคโลหะเป็นยุคที่มนุษย์เนี่ย เริ่มพัฒนาแล้วก็ เจริญขึ้นจากยุคหินนะครับแล้วก็มีการรวมตัวกันเป็นชุมชน เริ่มมีหัวหน้าปกครองนะครับตั้งหัวหน้าขึ้นมาละมีการเพาะปลูกแล้วก็เริ่มมีการเลี้ยงสัตว์เป็นอาหารนะครับรู้จักการนำแร่นะครับ การนำแร่ชนิดพวกสำริดนะครับเหล็กนะก็มาทำเป็นเครื่องมือเครื่องใช้เครื่องประดับบ้างนะครับอันนี้คือยุคที่นะครับเริ่มมีการใช้โลหะเข้ามา แต่จุดเริ่มต้นเนี่ยก็มาจากเรื่องของธรรมชาติอีกแหละเนาะเกิดนะตามนะครับที่เขาสันนิษฐานก็คือ ก็หุงหาอาหารโดยใช้ไฟนี่แหละปรากฏว่าเอ้ยเอาแร่เอาหินบางชนิดมาพอมันโดนความร้อนใช่ไหมมันก็ละลายครับอย่างเหล็กเนี่ยมันก็ละลายแล้วพอมันเย็นตัวลงมันก็เป็นแข็งเป็นรูปลักษณะที่มันละลายนะครับมนุษย์ก็เลยได้เรียนรู้แล้วก็นำมานะครับใช้ให้เกิดประโยชน์นะครับอันนี้เขาเรียกว่ายุคโลหะแล้วนะครับมีวัฒนาการขึ้นมา อีกขั้นหนึ่งแล้วนะครับ ตัวอย่างเครื่องมือเครื่องใช้ในยุคนั้นนะครับเครื่องมือเหล็กนะครับลักษณะนี้น่าจะเป็นอาวุธนะครับมีส่วนที่เป็น คมนะแล้วก็เป็นส่วนที่เป็นสำหรับเอาไว้ต่อด้ามไม้สันนิษฐานว่าน่าจะเป็นด้ามไม้นะครับตรงนี้เป็นตัวอย่างของเครื่องมือยุคโลหะนะครับผม ยุคโลหะแบ่งออกเป็นยุคสำริด อยู่ที่ประมาณ 4,000 ถึง 2,500 ปีแล้วก็ยุคเหล็กอยู่ที่ประมาณ 2,500 ถึง 1,500 ปีมาแล้วนะครับ บริเวณที่ เป็นที่อยู่อาศัยของมนุษย์สมัยก่อนประวัติศาสตร์ที่กระจายอยู่ทั่วทุกภาคของประเทศไทยได้มีการค้นพบหลักฐานทางประวัติศาสตร์ต่างๆมันแสดงให้เห็นถึงวิถีการดำเนินชีวิตของเขา ใน สมัยนั้นนะครับ ซึ่งนักเรียนอาจจะสงสัยว่าเฮ้ยประเทศไทยเราเก่าแก่ถึงขนาดมีนะมนุษย์สมัยยุคหินอยู่เลยเหรอนะครับจากหลักฐานนะครับเขายืนยันว่านะครับก็มีผู้คนอาศัยอยู่นะครับ ในเครื่องมือหินกระเทาะนะครับในยุคหินกลางนะ เขาพบที่ นะครับที่ออบหลวงจังหวัดเชียงใหม่ เป็นเครื่องมือที่เป็นเครื่องมือหินนะครับที่ทำอย่างปราณีตกว่ายุคหินเก่านะใช้หั่นสำหรับหั่นเนื้อหรือว่าการใช้ทุบผลไม้เปลือกแข็งหรือว่าใช้เป็นอาวุธด้วยนะครับลักษณะนักเรียนอาจจะมองว่าเอ้ยมันไม่เหมือนอาวุธเลยนะครับแต่ในสมัยนั้นนะครับเขาก็มีวิธีการใช้นะครับก็สามารถเป็นอาวุธได้นะครับเป็นเครื่องมือเครื่องไม้ได้นะครับผมอันนี้คือในยุคหินนะครับ เบ็ดตกปลาที่ทำจากกระดูกสัตว์นะครับในยุคหินใหม่นะครับนะ ซึ่งพบนะครับที่โคกพนมดีนะครับที่จังหวัดชลบุรีนะเป็นหลักฐานแสดงว่ามนุษย์ในยุคนั้นมีการจับปลาเป็นอาหารแล้วดูลักษณะเบ็ดตกปลาครับนะโบราณเลยทีเดียวนะครับก็ยังไม่รู้จักการถลุงโลหะเบ็ดตกปลาก็จะ ไม่ได้ทำจากเหล็กส่วนใหญ่ก็จะทำจากกระดูกนะครับกระดูกสัตว์นะครับเนาะก็มีการดัดแปลงนะครับเป็นวิวัฒนาการของมนุษย์แล้วกันนะครับในยุคนั้นก็พบที่ประเทศไทยนะครับ ภาพเขียนสียุคสำริด พบที่นะครับ วัดเขาจันงามนะอยู่ที่จังหวัดนครราชสีมานะครับอันนี้เป็นภาพที่แสดงว่ามนุษย์ในยุคนั้นนะมีความพยายามที่จะบันทึกเรื่องราวต่างๆนะเป็นกิจกรรมของมนุษย์ในยุคนั้นนะด้วยวิธีการเขียนเป็นภาพนะแสดงว่าเริ่มมีวิวัฒนาการแล้วคือเขียนเป็นภาพออกมาเล่าเรื่อง ถ้าเรามองเห็นก็จะบอกโอ้อาจจะเป็น ฝีมือไม่เห็นสวยไม่เห็นงามไม่ดูดีเลยคือในยุคนั้นนะครับนะการทำได้ขนาดนี้ถือว่าสุดยอดแล้วนะครับในยุคนั้นนะในยุคที่มันไม่มีเทคโนโลยีอะไรต่างๆไม่มีความรู้อะไรต่างๆนะครับเขาก็สามารถจินตนาการได้ขนาดนี้ถือว่านะครับใช้ได้เลยนะถ้าเป็นของจริงในยุค นะครับในยุคหินจริงๆนะก็ถือว่าเป็นหลักฐานทางประวัติศาสตร์ที่ดีเยี่ยมเลยนะครับก็แสดงให้เห็นถึงวิถีชีวิตในยุคนั้นนะครับ ภาชนะดินเผาลายเขียนนะครับสีในยุคเหล็กนะพบที่บ้านเชียงจังหวัดอุดรธานีอันเนี้ยนะเป็นที่โด่งดังเลยเนาะคือ มันแสดงให้เห็นถึงพัฒนาการของการทำเครื่องปั้นดินเผาซึ่ง มันต่อจากยุคหินใหม่แล้วก็ยุคสำริดมาจนสามารถวาดลวดลายสีได้อย่างสวยงามนะครับดูอย่างในภาพเห็นไหมครับ มีการขุดค้นพบนะมีการทำลวดลายสวยงามโอ้โหปราณีตงานปราณีตมากๆนะครับถือว่าเป็นหลักฐานของมนุษย์ในยุคนั้นนะครับ นอกจากนั้นยังมีกลองนะครับ ซึ่งทำจาก สำริดนะครับในยุคนั้นอันนี้พบที่จังหวัดนครศรีธรรมราชเหมือนกันนะแสดงเห็นถึงความเชื่อแล้วก็เรื่องของการค้าขายการติดต่อกับชนชาติอื่นนะครับซึ่งบางครั้งเนี่ยมันอาจจะได้รับอิทธิพลนะวัฒนธรรมต่างชาติในยุคนั้นเข้ามาด้วยนะครับ ก็ไม่ได้มีเราแค่ ชนชาติเดียวอาจจะมีชนชาติอื่นนะครับมีการเดินทางมาพบเจอกันมีการแลกเปลี่ยนอย่างเงี้ยเรื่องวัฒนธรรมก็มีเหมือนกันนะครับในยุคนั้นนะครับ ลูกปัดยุคเหล็ก ที่บ้านวังไหนะครับอยู่ที่จังหวัดลำพูนนะครับก็ มีการค้นพบเนาะเป็นเครื่องประดับนะครับซึ่งเป็นลูกปัดเนาะที่มาจากประเทศอินเดียแสดงว่าชุมชนนั้นนะได้มีการติดต่อค้าขายกับอินเดียมาก่อนเนี่ยบางครั้งเนี่ยหลักฐานทางประวัติศาสตร์เนี่ยมันจะบ่งชี้ให้เรารู้ว่าเอ้ยในอดีตเนี่ยมันเกิดอะไรขึ้นนะครับเหตุการณ์เป็นอย่างไรนะครับนะอันนี้ก็เป็นตุ๊กตารูปสิงโตในยุคเหล็กนะครับเป็นเครื่องประดับที่มาจากอินเดียเหมือนกันนะแสดงให้เห็นว่ามีการติดต่อกับนะครับค้าขายกันนะอาจจะเป็นนะครับกับประเทศเพื่อนบ้านตรงนั้นนะครับ ลูกกลิ้งนะครับต่างๆเนาะ นี่สันนิษฐานว่าเป็นอุปกรณ์ใช้สำหรับทำลวดลายบนผ้า ก็อาจจะเอาสีใส่แล้วก็กลิ้งไปนะทำให้ผ้ามีลวดลายนะครับถือว่าเป็นวิวัฒนาการนะครับอย่างหนึ่งของมนุษย์แล้วกัน กิจกรรมถูกหรือผิด นักเรียนลองดูครับ นะลองช่วยกันตอบนะครับ ข้อที่ 1เขาถามว่ามนุษย์สมัยก่อนประวัติศาสตร์นิยมสร้างบ้าน เรือนอยู่ริมแม่น้ำใช่หรือไม่ ยุคก่อนนะ ใครว่าใช่ ใครว่าไม่ใช่ถูกหรือผิดข้อ 1ครับ ข้อ 1 ไม่ใช่นะครับนะยัง คือในยุคนั้นก่อนประวัติศาสตร์ยังอยู่ในตามถ้ำตามเพิงอยู่นะครับยังไม่ได้มีการสร้างบ้านเรือนนะครับ 2 มนุษย์ยุคโลหะรู้จักการเพาะปลูกเลี้ยงสัตว์เป็นอาหาร ใช่หรือไม่ ถูกต้องครับเริ่มมีการวิวัฒนาการมาแล้ว 3 ยุคหินแบ่งออกเป็น2ยุคยุคหินเก่าแล้วก็ยุคหินใหม่ใช่ไหม 4 ลูกปัดยุคเหล็กพบที่โคกพนมดีนะครับจังหวัดชลบุรีนะครับไม่ใช่นะครับแล้วก็ภาพเขียนยุคสำริดพบที่นะครับเขาจันงามนะครับอันนี้คือกิจกรรมนะครับ มาดูต่อ ก่อนประวัติศาสตร์ตัวอย่างนะครับในยุคสมัยนี้นะก็มีแหล่งโบราณคดีนะครับต่างๆนะครับอย่างอันนี้คือเป็นตัวอย่างนะครับนะที่ นะจังหวัดกระบี่นะครับนะอันนี้ที่เขาวงไว้ก็คือเป็น พื้นที่ที่มีการค้นพบแหล่งนะครับโบราณคดีก็คือแหล่งของนะครับวัตถุนะครับที่โบราณนะในสมัยก่อนประวัติศาสตร์นะครับก็อยู่ภาคใต้ของประเทศไทยเนาะ นอกจากนั้นยังมีแหล่งโบราณคดีบ้านเก่านะครับอันนี้อยู่จังหวัดกาญจนบุรีนะครับซึ่งเขาค้นพบนะ เป็นแหล่งโบราณคดีแล้วก็เป็นหม้อสามขานะครับซึ่งเป็น นะเป็นอาจจะเป็นอุปกรณ์ภาชนะในยุคนั้นนะครับถือว่าสร้างได้อย่างสวยงามนะครับทันสมัยเลยแหละนะครับก็อยู่บริเวณ กลางๆนะครับของประเทศไทยที่บริเวณบ้านเก่าเนาะ อันนี้ก็โด่งดังครับแหล่งโบราณคดีบ้านเชียงนะครับอันนี้อยู่ในยุคสำริดยุคเหล็กนะครับซึ่งอยู่ในจังหวัดอุดรธานีนะครับผมในแหล่งตรงนี้นะครับก็ค้นพบ เป็นภาชนะเผาลายเขียนสีซึ่งงดงามนะครับสวยงามมากเลยนะครับอันนี้ก็เป็นภาพถ่ายนะครับนะเป็นแหล่งโบราณคดีในบ้านเชียงนะครับผมนะก็มีการขุดค้นพบนะตรงนี้นะครับนอกจากนั้นก็ยังมีกำไลสำริดต่างๆนะครับบ่งบอกว่ามีมนุษย์ตั้งถิ่นฐานอยู่นะครับบริเวณนู่นนะครับนะช่วง นะครับภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะครับสูงนู่นเลยนะครับ วัฒนธรรมบ้านเชียงนะครับนี่เป็นนะเป็นยุคสมัยที่ถูกแบ่งออกไปนะเป็น3ระยะนะครับบ้านเชียงยุคต้นอยู่ที่ประมาณ 4,000 ถึง 3,000 ปี ยุคกลาง 3,000 ถึง 2,000 ปี แล้วก็ยุคปลายอยู่ที่ 2,300 ถึง 1,800 ปีนะครับผมสังเกตว่าภาชนะก็เริ่มวิวัฒนาการนะครับจากธรรมดาเริ่มมีผิวเรียบสวยงามนะครับรูปทรงได้ขนาดแล้วก็มามีการใช้ลวดลายอะไรต่างๆนะครับนี่ก็ถือว่าเป็นวิวัฒนาการนะครับของมนุษย์ในยุคนั้นเลยนะครับ สรุปความรู้เลยตัวอย่างเมืองโบราณในประเทศไทยที่สำคัญคือ แหล่งโบราณคดีถ้ำหม้อเขียวนะครับก็เป็นในยุคหินเก่าหินกลางหินใหม่แล้วก็บ้านเก่าเป็นยุคหินใหม่นะครับแล้วก็บ้านเชียงนะครับเป็นยุคสำริดยุคเหล็กนะ สมัยก่อนประวัติศาสตร์นะครับหมายถึงสมัยที่มนุษย์ยังไม่มีการใช้ตัวหนังสือเนาะ แบ่งออกเป็น2ยุคก็คือยุคหินและยุคโลหะในประเทศไทยของเราก็มีการค้นพบหลักฐานทางประวัติศาสตร์ต่างๆนะที่แสดงถึงการดำเนินชีวิตของมนุษย์ผู้คนในยุคนั้นนะครับซึ่งเป็นในยุคสมัยก่อนประวัติศาสตร์นะครับในชั่วโมงนี้เราก็ได้เรียนในเรื่องของนะครับ ความรู้ในเรื่องของยุค พัฒนาการของมนุษย์ในดินแดนไทยนะอันนี้เป็นในยุคของก่อนประวัติศาสตร์นะครับก็ถ้าเป็นชั่วโมงหน้านะครับชั่วโมงหน้าก็จะเป็นในยุคประวัติศาสตร์นะครับแต่ในชั่วโมงนี้ก็เป็นยุคก่อนประวัติศาสตร์เนาะก็ถูกแบ่งไว้ตามเป็นยุคต่างๆดังนี้นะครับในชั่วโมงนี้นะครับก็มีแต่เพียงเท่านี้นะครับก็ขอให้นักเรียนนะครับดูแลสุขภาพให้ดีเนาะให้ รอดพ้นจากโควิดนะครับผมแล้วก็นะครับ นะพยายามนะครับตั้งใจเรียนนะครับตั้งใจเรียนนะครับงานที่ค้างๆก็ค่อยๆเคลียร์นะครับค่อยๆทำไปนะครับผมก็ในวิชาประวัติศาสตร์นะชั้นป.4 ก็มีเพียงเท่านี้ในชั่วโมงหน้าก็จะมาต่อในเรื่องเดิมนะครับผมในเรื่องของพัฒนาการนะครับ ในสมัยนะครับ ที่มนุษย์เข้ามาอยู่ในดินแดนไทยนะครับผมโอเคครับเดี๋ยวพบกันใหม่ในชั่วโมงหน้านะครับสวัสดีครับ